เป็นไดพี่น้อง มื้อนี้สิมาไถนาหว่านข้าวเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดนาเจ้าของรถ มาเบิ่งก้อนขี้ไถแม่นผู้ใด <laughs> มาไถไว้พี่น้อง เต็ม <laughs> โอ้ย บ่ได้เฮ็ดคักๆนาว่ะ ไปถามเจ้าของนาเพิ่นแล้วว่า โอ้ย เขาไถผิดเพิ่นเว้า โอ้ย โชคดีขนาดพี่น้อง <laughs> นึกว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วพี่น้อง แบกไปเบิด ข้าวแล้วเอามาโทรศัพท์เจ้าหา โอ้ เพิ่นไถนาผิดไปผู้คนโลกผู้ ไปทางใต้ก่อน หม่องไฟไหม้พุ้นละ เออ นึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้อง เพิ่นไถนาผิดพี่น้อง อืม แบบนี้ก็มี เอา ยายบัวพันธุ์ไปหว่านข้าว มื้อนี้มานาเจ้าของเขาไถนาผิดพี่น้องเอ้ย ยายบัวหลวงก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดนาแหละ ไปถามเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นว่าเขาไถนาผิดเพิ่นว่า <laughs> โชคดี <laughs> เกือบบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดละบ่ว่า ที่ไหนได้ เพิ่นไถนาผิด โอ้ย ขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ ที่มาไถนาให้ผิดก็ได้ ขอให้เจ้าโชค ขอให้เจ้าหมาน ขอให้เจ้าร่ำ ขอให้เจ้ารวย แม่นไผ ไผมาไถนาผิดก็ได้ ขอบบุญขอบคุณครับผม โอ้ เจ้านี่โชคหมานตั้งหัวปีขนาดเจ้านี่เนาะ ยายบัวพันธุ์เนาะ หรือคนมาไถนาก็โชคดีขนาด พี่น้องเอ้ย อ่ะ โชคดี โชคดี อ้าว เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปหว่าน ระวังข้าวเหี่ยเด้อเบิดเด้อ แบกกับเจือเด้อ บ่เอาทางมัดไปทางหน้าเนาะเบิดเนาะ <laughs> ไป ไปหว่าน ไปหว่าน เอ้ย หิ้วได้บ่
แบก เดี๋ยวแบกได้บ่มึงอ่ะ เออ แบกไป
หนักเลยนะลูกเอ้ย ไป เอ้ย แบกใส่บ่า เอา ไป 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 โอ้ คือสิแข็งแรงแท้หลานชาย เออ เดี๋ยวลุงให้ซื้อ ซื้อขนม ไป แบกไปเลย บ่มัดก็ได้ลูก มา มา มัด มัดใส่มัด ทางย่านฝนตก โอ้ หลานชายเก่งขนาด แบกข้าวเป็น พี่น้อง ไป ผู้หว่านก็หว่าน ยายบัวพันธุ์หว่านแล้ว ยายบัวพันธุ์หว่านแล้ว บรรยากาศดีนะพี่น้องวันนี้มันครึ้มวันนี้พี่น้อง บรรยากาศครึ้ม โอ้หลานชายเก่งได้หมดเลย หลานชายมาเห็ดหน้าซอยอยู่นี่ จ้าเดี๋ยวลุงให้เงินซื้อขนม ข้าวเจ้าบ่ลูกสีขาวบ่ เดี๋ยวข้าวเหนียวบ่ไหวได้ เอาเป็นหน้าไปเป็นลูกนี่ เอาอย่าเอาห่างเด้อเฮ้ยทั้งตีนูเดี๋ยวสิบ่บ้านบ่ เอออย่าเอาที่หลายอย่าเอาห่างหลาย เอาพอดีงาม วันนี้มาหว่านข้าวพี่น้องมาภายว่างก็ขอเชิญพี่น้อง